ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนม สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงหัวใจจอยมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับกับรายการเลาะเซาะแซบสลับครับพี่น้องครับวันนี้ครับพาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับหลังจากที่เราห่างหายไปนานครับพี่น้องครับบรรยากาศยังคงโอ้คงความงดงามคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศสุดยอดครับผู้คนก็ยังออกมาเดินนะครับซื้อสิ่งซื้อของอาหารการกินมากมายครับอาหารแบบพื้นบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นอาหารแบบที่เราสามารถที่เอาไปเฮ็ด ประกอบอาหารที่แบบหรูๆได้คือกันนะครับ ไปเดินเลาะตลาดนำกันดีกว่าครับพี่น้องครับว่ามีอย่างแซ่บๆจะได้เมื่อหรือบ่นะครับเลาะเซาะแซบปะโลงโปงเพลงจวดโอ้ปิ้งปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกกับปลาเข็ง
ปิ้งปลาหมึกอันนี้ปลาเข็งแนวกินยามมื้อเช้าอยู่ตลาดนัดไทยลาว
ถุงละสิบละสิบลาบเนื้อวัว เขาข้าวเหนียวนำ เนื้อวัวสิบบาท
แนวกินแซ่บๆครับพี่น้อง
ที่ซอย
ยามมื้อเช้าตลาดนัดไทยลาวปลาหมึกน้อยเนาะ
ปลาหมึกก็สิบบาทเออปลาก็สิบสี่สิบนะเดี๋ยวหาเงินกลางๆให้ก่อนเดี๋ยวนี้
แนวกินเพิ่นครับเตรียมมายามมื้อเช้าพ่อค้าสุดหล่อครับในตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมลาบเพิ่นแซ่บๆครับพี่น้องแจ่วหนังเค็มเนาะซุปบกมี่อาหารอีสานบ้านเราครับเต็มที่เลยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ปลาเพาะ
แนวกินมันหยังก็แซ่บผักกะเดา
สามสิบปลาเพาะปลาหนังนะบอกจ้า
ข้าวเหนียวร้อนๆติ๊บใหญ่ๆเนาะข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยโอ้ปิ้งปลาแห้ง
หมูลิ้นหมู สิบบาท
สวัสดีครับ อืม น้ำพริกครับพี่น้อง น้ำพริกแมงดาเนาะ แมงดาตัวใหญ่ เห็ดอันนี้เห็ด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  เห็ดเข็มทอง ถุงใหญ่ๆ ถุงละยี่สิบห้าบาทครับ โหเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ถุงบักใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ข้าวข้าวข้าวสด โอ้ อาหารพื้นบ้าน ถั่ว ใบมะกรูดพี่น้อง เขือ สุดยอดเลยครับ ของกินพื้น พื้นเฮาเนาะ ยายมาขายนะยายเนาะ <laughs> อืม ยายมานั่งขายผัก โอ้ สุดยอดเลย คัก ๆ ๆ แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส เออ โอ้ ยังมีอั่น
จ้าไข่มดแดง
ก็ยังมีอยู่
หมกละยี่สิบบาทจ้า
หนู เห็ด ครบเบิด อาหารการกิน ผักขะแยง โอ้ หอยหยังมาคักแท้นี่ หอยหวานบ่ หอยขมเนาะ โอ้ ว่ามันหอยหวาน หอยขมพี่น้อง สด ๆ ใหม่ ๆ สด ๆ ใหม่ ๆ เลย หนังครับ หนัง
หนังเค็มหนังเค็ม
ผู้ชายขายหนัง หนังเค็ม บ่เค็มคืนเงินได้แม่นบ่
แม่น หนังเค็มแต่ไม่เค็ม
หนังเค็มแต่ไม่เค็มหอม จี่บักพริกคักเนาะ ครับ กินข้าวร้อนร้อนพู้นล่ะครับพี่น้องครับ อืม เด็ดไปเลย อันนี้ก็หอยคือกันครับ
หอยคนละหอยครับนี่ก็หอยเหมือนกัน
หอยสายนั่นก็หอยคือกัน โลละห้าสิบ โอ้ หน่วยใหญ่เด้อยาย คักเดะหั้น อืม คักอยู่ โอ้ หอยขมพี่น้องเอ้ย นี่หอยขม เขาไปเฮ็ดหยังกินน้อฮึ เบิ่งก่อนพี่น้อง เขาไปเฮ็ดหยังกินเนาะหอยขมนี่
ต้มหรือปิ้ง
ต้มก็ได้ ปิ้งก็ได้
ต้มเอามาปิ้ง
กินจิ้มแจ่วนี่บ่ ต้มมันคือหอยเรานี่บ่ แล้วก็จิ้มออกมากินนี่บ่ อ๋อ มันมัน ขายจั่งใดก่อครับนี่ โลละสองร้อยครับพี่น้องครับ หอยขม บ่าวเต๋อเข้าใจว่าเป็นหอยหวานนะครับ หอยขมนะครับพี่น้อง โลละสองร้อยบาทนะ สดๆเลยครับ อืม โลละสองร้อยบาท ที่ตลาดนัดธาตุพนมนะครับผู้ใดอยากกินอยากแซ่บมาแวะได้ครับเด้อ เลือกซื้อหาแนวอยู่แนวกินนั่นแหละครับพี่น้อง โอ้ การจราจรติดขัดแต่ละบัดนี้ อืม อันนี้ขายน้อง ขายน้องวัว ไม่ใช่น้องเมียนะครับ พริกเผา อืมครับเนาะ
ไม่สองตับเลย
ปิ้งปลา
ปลาปิ้งหมูครับผม
โอ้ คักเนาะครับเนาะ บรรยากาศ
เป็นตาเสียบแต่ที่ <laughs>
อา หิวเลยนี่เนาะ อย่าจื่อเด้บัดนี้ ยามมื้อเช้า นึ่งข้าวเป่าไฟก็ต้องได้กินเดะเนาะ ปิ้งไส้กรอกใหม่ใหม่เลยพี่น้อง สุกแล้วก็เป็นแบบนี้ ใหม่ๆเลย พ่อค้าดูแลอย่างดี แซ่บ พี่น้อง กัดบักพริกใส่นำ อืม ของใช้ของสอยเสื้อผ้าหน้าแพรมีครบเบิดครับพี่น้อง ข้าวต้มเจ้าเก่าเจ้าประจำ ของตลาดนัดธาตุพนมครับ โอ้ หนังเค็ม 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 แต่ไม่เค็ม
เนี่ย มาให้ของนางเอกพี่
อ่ะ พระเอกกับนางเอกครับพี่น้อง นี่พระเอกกับนางเอกครับกำลังอยู่ในบทเลิฟซีนครับ
เลิฟซีค่ะ
เฮ้เฮ้ โอ้ยคักแน่อยู่ดอก จวดจวดครับพี่น้องเลย อืม หนังเค็มแต่ไม่เค็มครับ ถ้าเค็มยินดีคืนเงินหมดเลย โอ้ มันยังมีซาวอย่างเดียว ซาวปลา
โอ้ยโลเลยป้าว่าถึงโลมาเนี่ย
โลสามขีดครับ
อืม ม่วนเลย โอ้ย หอมปลาแดก หอมปลาแดกขนาดเลย อยู่ไสน้อ
ว่าผลเหม็น
บ่ คันเว้าว่ามันเหม็นแล้วมันสิอยู่บ่ได้เดะ อือ ต้องว่าหอมซะ
คิดว่าอันคิดว่าเหม็นไข่เน่าเหม็นเนาะเหม็นปลาแดกเนาะ
อืม
ไม่เอาแล้วอย่างนี้นะ
เฮ้อ เออ เออ อิหยังนี่ ซี้น ซี้นแดดเดียว หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว หอย
ยาทา
อันนี้แมงหยังบุนี่
อันนี้แมงแคงอะ
แมงแคง
แมงแคงครับ อัน ผักมันอยู่ในผักบุ้งนะ
อ๋อ แมงแคงผักบุ้ง
จ้ะ หอมเดะ
อืม เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลย ขายจั่งใดครับนี่
ขีดละห้าสิบจ้ะ
ขีดละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ แมงแคงผักบุ้งนะครับเนาะ
แมงแคงบ้าน
เอาไปเฮ็ดหยังกินครับแม่
ไป อั่น ป่นนี่แหละ คั่วป่น
คั่วแล้วก็ป่นเลยบ่
จ้ะ ใส่บักเผ็ดดิบ ใส่
หอมบ่
ปลาหอม
อ๋อ หาก็เคยเห็นเดะนี่
จ้ะ นี่เด้ตัวเพิ่น มันก็พี่น้องเราบ่มาก็บ่ค่อยมีแหล้วแมงแคงอันนั้นหั้นเนาะ
อืม ครับ
กินแมงแคงบ้านเราไปก่อน
นี่คือตัวมันนะพี่น้อง อืม
<chuckles>
จั่งซี้ก็มีเนาะ นกเป็ด
จะได้ตลาดเราคือเงียบแท้บัดนี้
อ๋อ คนยังบ่ทันมา เขาตื่นสาย
มือบวมบวมขาบวมบวม
จากบ้านอะนะ
ตึงลึกน่องไปหมด
อันละสิบบาทล้วน
เชิญครับพี่ อยากเบาบอเชิญทางนี้นะ ไม่ร้อนแตกเด้อไม่ร้อน บางท่านอาจจะเจอมาหลายเจ้าหลายยี่ห้อทาแล้วแสบร้อนหนังไหมของเราไม่เหมือนกันนะพี่ลองดูเดี๋ยวมันแห้ง
ข้าวจี่
ข้าวจี่ แล้วก็จี่ข้าว
ขนมปี
ครับ อันนี้ข้าวจี่ครับพี่น้อง ครับ ข้างในนี่จี่ข้าวครับนี่ กำลังจี่ข้าว
ลงดูมันน้อยดูมาสีบ้างครับ
โอ้ยเนาะ
นะครับ
คักคักคัก
จะไปหากินกันนะ สูตรอโลมา เจ็บตัวจอย เนื้อก็มีเป็นน้อยนะนะครับพ่อของตัวนี้นะแต่มีระวัง
มันมันสบาย
ตัวนี้เป็นเนื้อปู
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับบรรยากาศดี ครับโดยพี่น้องมาขายสิ่งขายของอาหารการกินเนาะครับเนาะ
มาเมื่อกี้ผิวสี
ปลาไหลครับ
ปลาไหลปล่อยค่ะ
หน้าตาสวยมากใครเอาของดีมาให้ ต่างก็
เอาไปเลี้ยงบ่ได้บ่
สว
ได้ค่ะ
ได้คือกันเนาะ
มาเถอะพี่
ค่ะ
มาอยู่อีสานได้สามเดือนแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ไปคุ้มฟ้าเด้อก่อน
ปลาช่อนปลาช่อน ปลาคอ
กำลังปวดหัวเข่าเจ็บเอวก็ดีครับขอเรียนเชิญนะครับ
ปลาคอนา ยี่กระปู
โดยเฉพาะบางท่านออกกำลังกายกล้ามเนื้อหักมาใช้บริการได้
นี่คือตลาดนัดไทยลาว ธาตุพนมครับพี่น้องครับบรรยากาศ
บางคนวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกาย
แบบพี่แบบน้องบรรยากาศแบบเป็นกันเองครับช่วงนี้นะครับ
จะมาชาฟรีนะไม่เสียตังค์นะ
พี่น้องทางฝั่งพุ่นยังมาบ่ได้นะครับเนาะ
สูตรอโลมาเธอ